สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะคะ วันนี้มีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าตัวไหนนะ สามารถนะคะทักมาได้ที่ IG นี้เลยนะคะ แล้วก็ Line นะคะ คือ Line ไม่แจ้งเตือนนะทุกคนก็แนะนำว่าให้ทัก IG มา ถ้าทัก Line ก็อาจจะตอบช้านะคะ สำหรับค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน 35 EMS 60 ปลายทาง 60 บาทนะคะ แล้วก็รอบจัดส่งจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทุกคน นี่นะฝาก IG กันไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มดูของกันเลย มาดูกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์คิวตี้นะทุกคนตำหนิจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อนุ่มแล้วก็ slow นะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นแบบว่าหอมขนมปังมากๆเลยนะทุกคน แนะนำนะ 35 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้องตัวนี้นะคะ เป็น Little Twin Star นะคะ อันนี้จะบอกว่าเนื้อแบบดีมากๆนะคะแบบว่านิ่มยวบมากๆเลยนะ ตำหนิน้องจะเป็นแคททั่วตัวเลยนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆนะนี่ ตัวนี้ 45 บาทค่ะ แมวยัมมี่นะคะตำหนิแบบนี้ ตัวนี้นะคะพิมพ์ให้ 35 บาทค่ะ แล้วก็จะมีของ iBloom นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าถูกมากนะคะ เพราะว่าน้องมีของตามนี้แล้วก็ตำหนิจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นส้ม iBloom นะคะสีเหลือง ตัวนี้นะคะพิมพ์ให้ 25 บาทค่ะ ตัวต่อมาจะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Toy Box Shop นะ ตำหนิจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ตัวนี้ 35 บาทนะคะ แล้วก็เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ขออนุญาตแกะมาให้ดูนะทุกคน น้องจะเป็นตำหนิเป็นสีเหล้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ อันนี้เป็นตำหนิจากโรงงาน น่าจะแบบนี้นะคะ น้องจะแบบนุ่มๆนะคะ ไม่ได้ slow มากเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเป็นลายเส้นซาริโอด้วยนะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะราคา 40 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นน้องหมานะคะ เป็นของชวา มาดูตำหนิน้องกัน จะมีแค่กล่องกับตัวสกุชชี่เลยนะคะทุกคน แล้วก็สภาพกล่องจะประมาณนี้นะ ตำหนินะคะ จะเป็นแคร็กตรงหน้าน้องแล้วก็เป็นตรงไส้นะคะ นี่เลยนะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าเนื้อดีมากๆนะคะนี่ เนื้อแบบว่าแบบนุ่ม slow มากๆเลยทุกคนนี่ เป็นเนื้อแบบว่าไม่เคลือบนะคะ นี่เลย แนะนำนะตัวนี้สำหรับคนงบน้อยนะคะ ไปบีบเล่นกันได้ ราคา 40 บาทค่ะ มาต่อกันที่ตัวเนื้อดีอีกตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องซอสหมี่นะคะทุกคน คือน่ารักมากๆนะคะ นี่พิมแนะนำเหมือนกันทุกคน จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นแบบ ตำหนิอย่างนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็เนื้อดีเหมือนกัน ตัวนี้ 70 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นพวกบันนะคะ เป็นบันจัมโบ้นะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นน้อง บันป๊อปนะคะ ตัวนี้ 20 บาทนะทุกคน นี่เลย แล้วก็จะเป็นบันป๊อปอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นลายสับปะรด ตัวนี้นะคะ 80 บาทนะ น้องจะไม่เคยแกะแพ็กเกจเลยนะคะ เป็นเทียบมือหนึ่งเลยนี่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น เบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้มันจะมีตำหนิเป็น crack ตรงไส้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนอะ แต่ว่าโดยรวมก็แทบจะไม่มี นี่นะคะจะเป็น crack ตรงนี้ นี่เลย ตัวนี้ 20 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นบันป๊อปนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบไล่สีพาสเทลเลยค่ะตำหนิจะเป็นตรงนี้ เนื้อนุ่ม slow นะคะ ก็ตัวนี้นะคะราคา 50 บาทนะทุกคน จะเนื้อจะแบบนุ่มๆนะ แล้วก็จะมีเป็นบันขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ 35 บาททุกคน เนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมช็อกโกแลตด้วย นี่นะคะ 35 บาท แล้วก็จะเป็นบัน วีแบแบนะคะ ตัวนี้เอาไป 40 บาทนะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ สนใจตัวไหนแคปภาพมาสั่งได้เลยนะ แล้วก็พิมมีเรื่องจะแจ้งนิดนึงนะคะทุกคน พิมรับเหมาสกุชี่ด้วยนะคะ ใครที่มีสกุชี่นะคะที่เลิกเล่นนะคะ หรือว่าขายไม่ออกหรือว่ายังไงก็ทักมาเสนอขายเหมากันได้นะคะ จะรับเป็นราคาโละนะทุกคน ราคาโละก็คือราคาที่จะถูกมากๆนะคะ ราคาที่เราสามารถไปต่อได้นะ นั่นแหละทุกคนก็ทักมาเสนอกันได้นะคะ ไปดูสกุชี่ต่อกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโดนัทนะคะของพูนิมารุ จะเป็นนกฮูกนะ อันนี้น้องจะมีแค่ ตัวสกุชี่กับกล่องนะคะ มาดูตำหนิกันตำหนิจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงสีชมพูนี้จะไม่มีเลยนะคะ เนื้อดีมากๆ ทุกคนคือน้องแบบชิ้นใหญ่มากๆนะคะนี่ แล้วก็เนื้อดีด้วย ตัวนี้นะคะ ราคา 120 บาทนะคะ นี่นะคือแบบใหญ่มากจริงๆทุกคนแนะนำเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นชีสเค้กของ iBloom เป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้เลยค่ะ มาดูตำหนิกัน ตำหนิน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะราคา 120 บาทค่ะ เนื้อดีนะ นี่นะคะ ด้านข้างน้องจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นตรงด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ นี่นะคะ 120 ค่ะ ม้ายูนิคอร์นนะคะ 30 บาท จะเป็นของเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เนื้อดีเหมือนกัน นี่นะ 30 บาท ตัวนี้จะเป็นเค้กนะคะ เป็นของ ตัวนี้น่าจะเป็นของแบรนด์เมกานะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แพ็กเกจน้องจะแบบถูกฉีกแล้วนะคะ ตำหนิก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ 45 บาทค่ะ อันนี้เป็นซาลาเปานะคะ จะเป็นของชวา เนื้อนุ่ม slow นะคะ ตัวนี้จะตำหนิแบบว่าเยอะมากๆนะคะ จะเป็น crack ทั่วตัวเลยนะคะทุกคน นี่นะ อันนี้ 20 บาทนะคะ จะมีของแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นน้องฮักมี ตัวนี้จะมี2สีค่ะ เป็นสีชมพูกับสีฟ้า สีชมพูตำหนิน้องจะเยอะมากนะคะ ให้ 35 บาทนะคะ ส่วนสีฟ้าตำหนิน้อยนะคะ ตัวนี้ให้ 45 บาท นี่นะ ถ้ารับคู่นะคะ 70 บาทนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้นะเอาไป 40 บาทนะคะ เป็นของนิกนะ ตำหนิน้องก็จะเป็น crack แบบนี้เลยค่ะ มี crack ตรงไส้เนาะ ตัวต่อมาจะเป็นแมวค่ะ อันนี้จะเป็นโดนัทแมวของ นิกนะคะทุกคน ตัวนี้ 35 บาทนะตำหนิจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ของครบด้วยนะคะ มี ball chain 35 บาท อันนี้เป็นหัวแมวนะคะตำหนิเป็นแค่แบบมันจะเป็นเหมือนรอยกดทับนิดเดียวเองนะทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้ให้40 บาทนะคะ ของครบเหมือนกัน40 บาทค่ะ จะเป็นของนิก บันอันนี้นะคะ เป็นบันสนุปปี้ไม่มีตำหนิเลยนะทุกคน ราคา90 บาทนะ เป็นบันสนุปปี้ค่ะ แล้วก็มาดูที่ไอดีมกันบ้างนะคะ จะมีเป็น เฟรนช์ฟรายนะคะ มาดูตำหนิน้องกัน ตัวนี้ของครบนะคะ แล้วก็ ball chain ยังไม่ได้แกะจากที่หุ้มเนาะ ตำหนิเป็นแบบนี้นะคะ นี่ทุกคน ตำหนิน้องไม่เยอะนะคะ สภาพดีเลย แล้วก็ลายเส้นจะอยู่ด้านล่างนะ เห็นกันไหม นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ130 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้อง Gummy Bear นะคะ ทุกคนคือน่ารักมากนะคะ นี่จะเป็น เยลลี่ Gummy Bear นะทุกคน ตัวนี้จะเป็นมือหนึ่งนะคะ ไม่มีตำหนิเลยแพ็กเกจก็จะยังไม่ได้แกะด้วยนะ ตัวนี้นะคะ130 บาทนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปาเจดีมนะคะ20 บาทค่ะเนื้อเป็นแบบนี้เลย เป็นของเจดีมตำหนิเป็นแบบนี้ นี่นะคะ20แล้วก็จะเป็นน้อง อันนี้คือแบบน่ารักนะคะ แล้วก็เหมือนจริงมากๆนะคะ จะเป็นปังหนอนนะคะ เป็นไส้ช็อกโกแลตนะทุกคน มาดูตำหนิของน้อง ตัวนี้นะคะจะไม่มี ball chain นะ แต่ว่ามีที่หุ้ม ball chain ตำหนิจะเป็นตรงนี้นะคะ คือน่ารักมากอะตัวนี้ คือเหมือนจริงมากทุกคน แล้วก็ลายเส้นอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะ แล้วก็นี่จะเป็นเนื้อของน้องค่ะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็น่ารักด้วยตัวนี้ นี่นะ ตัวนี้นะคะ150 บาทค่ะ อันนี้เป็นเชอรี่นะคะทุกคน เป็นสีกาแล็กซี่ ตัวนี้คือใหม่มากๆนะคะ แต่ว่าน้องจะมีตำหนิตรงจุก นี่จะเป็นข้างนี้นะคะ เห็นไหมจะเป็นรอย แคร็กนะคะ แล้วก็ของครบนะคะทุกคนนี่คือแบบใหม่มากๆจริงๆตัวนี้130 บาทนะคะ คือแบบสภาพดีมากๆแนะนำเลย แล้วก็จะเป็นบิงซูนะคะ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะ ราคา130 บาทค่ะ จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยทุกคน คือแบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงจานของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่จานดิทุกคนเป็นถ้วยใช่ไหม นี่นะตัวนี้130ค่ะ อันนี้เป็นซูชินะคะทุกคน นี่นะน้องจะมาเป็นคู่กัน มาดูที่ตัวแรกนะคะ อันนี้จะไม่มีตำหนิเลยนะคะ แต่ว่าน้องจะขาดที่หุ้ม ball chain เนื้อดีนะ ตัวนี้120ค่ะ มาดูที่อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแซลมอนนะคะทุกคน ไม่มี ball chain นะคะ ไม่มีที่หุ้ม ball chain ตำหนิเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เนื้อน้องดีเหมือนกัน อันนี้นะคะ100บาทค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นน้องแมวนะคะทุกคน น่ารักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้กล่องน้องจะเป็นแบบนี้นะ คือกล่องแบบสวยมากแล้วก็ตัวสกุชี่คือน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้ของครบนะมีที่หุ้มนะคะ แล้วก็ มีใบ สะสมด้วยนี่นะคะ มาดูตำหนิของน้องนะ เป็นสีแบบขาวมุกอะทุกคนคือสวยมากจริงๆ ตำหนิเป็นแบบนี้นะคะตำหนิไม่เยอะมากนะตัวนี้ นี่นะคะ แล้วก็เนื้อดีเหมือนกัน น้องไม่ค้ำนะคะทุกคน ราคา300บาทค่ะ อันต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้องจิ้งจอกนะคะ ตัวนี้คือแบบหายากมากๆนะคะ นี่นะตำหนิน้องก็จะเป็นแบบ ตำหนิเยอะนะตัวนี้ อีกข้างตาหายด้วยนะทุกคน ตัวนี้70บาทค่ะ เป็นชิคกี้ลิหมีมานะคะ น้องจะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นมือสองนะ มาดูตำหนิของน้องกัน ตัวนี้ของครบนะคะ มีที่หุ้ม ball chain ไปไหนแล้วทุกคน เมื่อกี้อ๋อนี่ไง นี่นะคะน้องจะมีที่หุ้ม ball chain ตรงนี้ มี ball chain นะคะ ball chain เป็นสีชมพูแบบนี้เลย ตัวนี้จะแบบตำหนิเยอะมากๆนะคะ ขอคนที่ไม่ซีเรียสกับตำหนิน้องเลย นี่นะคะทุกคน แล้วก็เนื้อดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ230บาทค่ะ นี่นะของครบค่ะ มาดูสกุชี่มือหนึ่งกันบ้างนะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้องขวดนมนะคะ แล้วก็มีตัวมัมมี่เกาะอยู่ด้วยนะ ตัวนี้90บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะ อันนี้เป็นเซ็ตคู่นะคะ ราคา50บาท ตำหนิจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนแมวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ให้คู่50บาทนะ ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นสามสหายพริกหยวกนะคะ ไม่มีใครเอาน้องไปสักทีตัวนี้ น้องจะงอนแล้วนะ มาดูที่สี เหลืองกันนะคะตำหนิจะเป็นแบบนี้ สีเหลืองคือจะนุ่มกว่าเพื่อนเลยนะ นี่นะคะ คือนิ่มมากๆเลย ตัวนี้ชิ้นละ 35 บาทนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเอา 3 ชิ้นให้ 90 บาทนะ แล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงตำหนิจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็มาดูสีเขียว สีเขียวตำหนิเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวตำหนิน้อยกว่าเพื่อนเลยทุกคน นี่นะชิ้นละ 35 ค่ะ ถ้าเหมาให้ 90 บาทเลย แบบต่อมาจะเป็นน้องหมานะคะทุกคน เป็นหมาชิบะนะคะ คือหนามากดูความหนาของน้อง นี่นะคะตำหนิไม่เยอะนะ ด้านหลังไม่เห็นเลยแต่ว่าจะเป็นด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แพ็กเกจก็คือใหม่กริบนะคะ ยังไม่ได้แกะแถบกาว ตัวนี้นะคะให้ 80 บาท แล้วก็มาดูที่มือหนึ่งอีกตัวนะคะ จะเป็นขนมปังของคิวตี้นะคะ คือชิ้นใหญ่มากทุกคน แล้วก็เนื้อนุ่มสโลนะ ตัวนี้ 20 บาทนะคะ เอ้ยทุกคน อันนี้ 120 นะคะ นี่นะตัวนี้ 120 ค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะของล็อตนี้นะ ก็จะเป็นน้องแมวน้ำนะคะตำหนิเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ให้ 70 บาทนะคะ ของล็อตนี้มีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่นะ สนใจชิ้นไหนนะคะ แคปภาพนะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนนะคะที่อยากทักมาเสนอขายสกุชชี่นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะนี่นะ ทักมาที่ IG นะทุกคนถ้าทักไลน์ก็อาจจะตอบช้าไปนะคะ เพราะว่าไลน์ไม่แจ้งเตือนนะคะ หรือว่าใครที่สนใจสกุชชี่ก็คือให้แนะนำว่าทัก IG มาเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไลน์ไม่แจ้งเตือนเลยเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลย